ฮัลโหลครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับขออนุญาตเรียนสายท่านพันตำรวจโทนพวิทย์ครับ
ครับกำลังพูดครับ
ครับท่านครับผมวัชระเทียนทองนะครับนิติกรสำนักงานคดีอาญาของกรุงเทพครับท่าน
ครับ
ครับพอดีผมจะรบกวนขอความช่วยเหลือในพื้นที่สักหนึ่งคดีนะครับในเขตพื้นที่ของ
ครับ
หมู่หนึ่งตำบลเหล่าบัวบานนะครับเขตรับผิดชอบของท่านนะครับ
ครับ ครับ
ครับพอดีจะรบกวนตรวจรบกวนตรวจสอบติดตามตัวผู้ต้องหานะครับในคดี ยักยอกทรัพย์นะครับสืบทราบว่ากลับไปพักอาศัยตามภูมิลำเนานะครับ
ครับ ครับ
ครับ ท่านสะดวกจดรายละเอียดไหมครับหรือจะให้ผม add ไลน์ส่งให้ท่านทางไลน์ดีครับ
เป็นเอ่อคดีนี้มีหมายจับไหมครับ
ยังไม่ได้พิจารณาออกหมายจับนะครับพอดีทางผมส่งหมายเรียกไปตามทลแล้วสองฉบับนะครับไม่ทราบว่า
ครับ
ทางตัวจำเลยนี้เพิกเฉยหรือบ้านหลังนี้ถูกรื้อถอนไปแล้วนะครับ
อืม
ในเบื้องต้นก็คือจะให้ทาง
ได้แจ้งความได้แจ้งความดำเนินคดีไหมมีพนักงานสอบสวนทำไหมครับ
ฮัลโหลอะไรนะครับท่าน
ในเอ่อได้แจ้งความดำเนินคดีมีพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกคดีอะไรหรือยัง
อ่ายังครับท่านครับ ก็คือในเบื้องต้นเนี่ยจะให้ทางตัวจำเลยหรือทางเจ้าบ้านติดต่อกับทางผู้แทนโจทก์ก่อนนะครับ
ยังไม่ได้แจ้งความ ถ้าผมไปนี่จะไป
ครับ
ไปทำอะไร ให้ผมไปทำอะไร
ก็คือตรวจสอบดูครับว่าทางตัวจำเลยเนี่ยหลบหนีไปพักอาศัยตามภูมิลำเนาหรือเปล่า
ตรวจตรวจสอบตามคำสั่งใคร คุณเป็นใครคุณเป็นใคร
ครับผม
คุณเป็นใคร
ฮัลโหลครับ
ครับ คุณเป็นใคร คุณมาใช้ผมเนี่ยคุณเป็นใคร
จากสำนักงานคดีอาญาของกรุงเทพครับ
เออ
ฮัลโหล
เออครับ ถ้ามีการแจ้งความนะ คุณก็
ครับ
ร้องทุกข์จำแจ้งความหรือให้พนักงานสอบสวนออกหมายจับหมายเรียก ส่งหมายท้องที่ผม ผมก็ดำเนินการให้ได้ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมแบบนี้คุณเป็นใคร
อ๋อได้ครับ ได้ครับ
ผมไม่รู้จักคุณ นะจะให้ผมไปข่มขู่ใคร
ได้ครับได้ครับ
เออ
ครับครับถ้าไงเดี๋ยวผมส่งหนังสือไปที่สภ.ก็ได้ครับ
โอเค ยินดีครับนี่จะ
ครับ ครับครับ สวัสดีครับ